ฉันจะบอกเก๊กๆฆ่าตายแน่ ถ้าไม่กลัวจะตบปาก
อืม
คนที่มาต้องการที่มึงด่ากับกูไม่ดีหรอกนะคะ แล้วเธออะถูกบล็อกแล้วค่ะ เอียงหน้าอีตอแหลอีจริตควาย
ถ้าดีกับเจ๊จิกเหรอสิ
อืม
เจ๊จิกว่าอย่างคือว่านี่
บอก
เจ๊จิกว่าเม็ดยังก่อน
อีแตก
เครียดเลย
เครียดบอก
บอก
เม็ดยาเม็ดยัง
อีแตก มา มาเลยกูไม่ยอม มาเลยถ้าไม่เจอกับพี่โฟกเลยไปไปไปมึงไปโฟกไปแม่
ผู้ใด
อีหนาหมา
บอกยังเป็นดิ
บอกกูจ้าอีนี่
แล้วนี่หนูทำอะไรอ่ะ
วันนี้มาแถลงข่าวหลายเรื่องเลย
กูคันมือก่อนพี่ฝ่าเอากูคันมือก่อนกูไปอยากตีคนเถอะเนาะ
เลิศเลิศ
จริงกว่าค่ะ
ขอบคุณพี่แวนค่ะหรือขอบคุณพี่แวนเลยพี่แวนให้ปาวาน
ขอบคุณค่ะพี่แพม
เรียนเป็นอะไร
เป็นห้าตาบาทเลย
ไม่ใช่เปิดเพลงทำยังไง
พี่แวนเปิดเพลงแบบไหน
กูเป็นบีบีจี
เอ้ยตึ้งหูจัก
โอ้ยกูคันมือเป็นไปตีคนก่อน
อืม
ดา
ฉันเจอมันเทจังไหน
เจอมันก็อยู่ในโฟกเลย
อืม
ฉันกับอีพีกับอีโจมันขามันตาย
อืม อืม
ทุกคนไหม ทุกคนที่เข้าบอกหนูว่าหนูอยากให้พี่กิ๊กกับเปรมไปฆ่ามันห้องน้ำอ่ะคอยดู คอยดูแน่ เจอกูในคอยดูสันนี่เราจะไปหาเธออยู่แหละ
อ่ะลองวางแผนลองวางแผนดู
ถ้าเราจะไปไหนดีว่า ไปซีซอบซีซอบก็ได้
บ่ไปน้ำดูบ่ไปน้ำดู
บอ
ก็ไปคนเดียวเลยเด้อ
สอนก็เป็นคนเดียวสอนจะไปกับอีพีทกับอีโจ
เออเราไปกัน
เท่านั้น แต่ให้โจไปตามจากอีนี้แทน
เรียนไหมเรียนดีเจไหมพี่แบนสอนให้
ไม่เอา
เรียน
หนู
เรียน10 ชั่วโมงเหรอ
ไม่ไม่ไม่หนูจะให้จ้าง พี่เวทจ้างหนูไปร้องเพลงก็ได้
เรียน
เพลงสากลนะ
มามันเอาเกือบข่อยไปสองครู
ไม่ฟัง
ตีนดำ
ฟังก่อน หมา หนูไปเอาเกิบหมาคาบเกิบ เขาวัดปารานัดบ่มีใส่เกิบแต่บ่มีตามปีปีนี่ ไม่มีหมานี่ล่ะเมียเบิงเบิงมันเนี่ยหมามันคาบไปไม่ใช่กูเนี่ยเบิงกูตีนดำเบิดเปิดฮีเหม็นนะพวก ว้าวยี่บอกอย่าง
แล้วบอกเนี่ย ตอนนี้ลูกไปบักเสี่ยงมันตายแล้ว
บอ
มึงจะบอก
บรู้ อีเซียมันไปกับอันอีนี้
อืม
E N E N E ไฟเฟิร์น
อืม
มัน ดึงขาข้อตาย จริงๆ
เสี่ยงบักเสี่ยงเป็นลูกไป
ก็ลูกไผ่ ก็ลูกสัน
อืม
บ่แม่นพ่อไม่ช่วยหยัง
พอบ้างกุ้มกิด
คมกิด
เออ อีคมกิดแล้วแม่มันอีตาย อีคนนึงเป็นบ้า
เป็นแบบนี้บ่
อืม
แบบไหน
มันแค่มันยืนนะ
แค่มันเหยียดแบบไอจิกแบบไอจิกเหรอ
ใช่ไม่ใช่มันไม่จิ๊กแต่ว่ามันยืนตรงละ นิดหนึ่งปลายแหลมๆนะจริงๆเหม็น ไป
มา
จบ
วันนี้
มาบอกซ้อนเลยนะคะ
วันนี้มีสินค้ามา คือสินค้าของพี่เอ็มพี่เอ็มอะไรชื่ออะไรพี่เอ็ม
มันคืออย่าง สหังสังมา
ไม่ใช่บุษราพี่เอ็มบุษรา
บูสลาทำมา
ไม่ใช่ <laughs> พี่เอ็มบุษราคำ ลูกลงมาลำมาอะไร
หม่ำจกมุก
เออ
วงอะไร
วงอะไร
ฮะ
เพชรไทยอะไร
จำไม่ได้
วงเกาเหลา
ไม่
วงคำอะไร
วงคำกำลี
คำเหลา
ใช่ มา
อ่า
สิ่งที่มาบอกก็คือ
อันแรกก็คือมัทฉะ
มักสะนะคะจะเป็นแบบว่าคนที่ช่วยนะคะก็คือ
มัทฉะคือทำมาจากอะไรเนี่ย
จาก เกาหลีมา
ไม่ต้นอะไรมัทฉะ
ต้นเป็น หลังบ้านเอซาอะไรวะ
ชาอะไร ชาอะไร
ซา ว่าจำไม่ได้
ชาอะไรนะมัทฉะทำมาจากใบชาอะไร
หน้าอูหลง
ซาอุหลง
ไม่ใช่
ไม่โอ้ยกิ๊กก็บอกดีๆนี่ก็จะบอกตามกัน
ชาแนล
บะเมียง
อืม
นะคะทุกคนมาค่ะมาช่วยกันนะคะที่
มาแต่เป็นอ่านสรรพคุณให้ฟังแป๊บหนึ่งนะ
หนูทำมือนะ
เออต้องทำมือตามนะแบบเราจะชี้ตรงนี้นะอันนี้เป็นเคลียร์มัทฉะนะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารช่วยให้ผ่อนคลายลดความเครียดร่างกายตื่นตัวอุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ burn น้องไข่ burn น้องไข่แล้วก็ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดด้วยนี่เหมาะกับน้องเหรียญเลย
นี่
สูตรนี้ไม่มีน้ำตาลนะแม่ปกติราคา690ต่อกล่อง
โอ้
ตอนนี้ลดเหลือ199 บาท
ว้าว
ปรบมือ
เลิศ เลิศ
ผิด
หนึ่งกล่องได้15ซอง ตกซองละจักบาทลิน
ก็บ่รู้ ถ้าแปดซองอะจบก็คือ
ตกซองละประมาณ 10 กว่าบาทเองใช่
99 บาทเท่านั้นแต่ว่าเหลือแค่ไม่พอแล้วเท่านั้นจบเลย
ทำมือทำมือนะทำมือเออเอามัทฉะขึ้นมาก่อนเอออันนี้เปิดให้ดูซิหนึ่งกล่องมี15ซอง ทำมือตามนะ
มา หนูจะบอกว่าอ่ะหนึ่งสองสามจะเป็นแบบว่าระบายเองนะคะทุกคนถ้า
ไหนไหนมัทฉะน่ะช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด
โอ้โห
ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดแล้วก็เผาผลาญไขมันด้วย
ว้าว
ปรับสมดุลร่างกาย
เก่งมาก มา
แล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วย
โอ้โห
ช่วยลดความเครียดด้วย
ว้าว
ร่างกายตื่นตัวด้วย
ว้าว พอแล้วพอแล้ว
เออทีนช่วยลดวัยชะลอริ้วรอย
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
เหรียญ
เอาเม
นี่เบิ่งให้เบิ่งหันว่านะกินทำไมเนอะอันนี้เป็น astaxanthin and gluta
ว้าว
ช่วยลดเลือนริ้ววัย
ว้าวโอ๊ยนัว
ช่วยลดเลือนช่วยชะลอ ลดเลือนริ้วรอยชะลอวัยลดเลือนริ้วรอย
ว้าว
ต่อต้านอนุมูลอิสระ
ว้าว
บำรุงสมองและสายตา
ว้าว
เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน
ว้าว
ราคาจากปกติ390เหลือ199
จบ เอามาตั้งอ่ะ
เราธุรกิจมากแม่แม่ช่วยกดตะกร้าช่วยเรียนหน่อยนะเออ
โอ้โหเยอะๆเธอมาหาตังค์แล้วก็มากิน
ไม่อันนี้ถามหน่อยว่าวันนั้นน่ะวันที่หนูไปบ้านลุงอะไรนะ
ลุงหม่ำนะคะ
ลุงหม่ำไปทำอะไรบ้างเขาได้ทำอะไรบ้าง
ก็ทำส้มตำแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายคู่ออสเหมือนกันแล้วก็น้องเบสสาเป็นตอนแล้วก็หนูเองนะคะก็
อืม อืม
ติดตามซอนนี้นะคะแม่ติดตามหนูเองนะคะติดตามซอนนะคะ
น้องลินชิมมัทฉะให้พี่ให้ดูหน่อย
ได้ตอนนี้อ่ะค่ะ
เอาถือมัทฉะก่อน
นี่
คนก่อนนะคนโชว์ก่อน
แต่ว่า
ตามที่ทราบเนาะมัทฉะเพียวมัทฉะน่ะมันจะมีมันจะ
วิหอมจังอ่ะ
มันจะขมๆแล้วก็เฝื่อนๆนิดนึง เบนแนะนำนะให้ซื้อไปทานคู่กับน้ำมะพร้าวนะอร่อย
เฮ้ย
น้ำมะพร้าวขวด แม่แม่กดตะกร้าช่วยลูกสาวหน่อยนะไม่งั้น
อืม จริงๆมันอร่อยมากแต่ว่าทานได้จริงๆก็ทานได้อร่อยมากไม่ขมเท่านั้นแต่ว่ากินได้ไม่มีอะไรแล้ว
เออ อืม ใช่
ก็คือกินได้เลยจ้ะ
น้องหลินสามารถทานหมดแก้วได้ด้วย
ฮะเอาไว้ก่อนแต่ว่าหนูกินไม่ได้
ไม่น้องหลินทานหมดแก้วได้หลินลูกค้า request มาว่าให้น้องหลินกินโชว์ให้หมดแก้ว
เดี๋ยว
เข้าใจไหม
ถามเอง
เออ
ลุงหม่ำดูอยู่นะ
ลุงหม่ำดูอยู่
ไม่ถามเอง แม่แม่ แม่แม่กดใจให้หนู แล้วหนูจะให้ดื่มอีกสองแก้ว
อ๋อ
เออแม่กดใจให้แล้วเออ ว้ายหัวใจมาแล้วหัวใจมาแล้วโชว์เลยโชว์เลย
โอ้ยเอาอีกเอาอีก
ไม่จากที่เรารู้แบบเพียวมัทฉะมันรสชาติเป็นยังไงเนาะแม่เนาะ แต่มันจะเฝื่อนมากเฝื่อนน้อยหอมมากหอมน้อย
โอ้ยตามอีเนี้ย
ฮะ
สองคนนะสองคนมาพบกัน
หนึ่ง ใช่กูต้าราคาดีมากแม่ เดี๋ยวเพิ่งอันนี้แม่ฟังนะอันนี้คือน้องหลินเป็นเบาหวานอยู่การดื่มเพียงมัทฉะนะมันจะดีต่อน้องมากๆเลยเพราะฉะนั้นช่วยน้องกดตะกร้าหน่อยเราจะได้หลอกให้นางกินทางอ้อม
ตั้งนั้นขึ้นสิตั้งกูตาข้างหลังขึ้น
นับตัวนี้ สองคนนับเลย
หนึ่ง
หนึ่ง
สอ
สอง
งสาม
สาม
เออนับที่ดี
มัทฉะมี 15ซองครับ199 15ซองแม่199 15ซอง
วางหน่อย
นูริชนะครับผมเป็นแบรนด์ของพี่เอ็มบุษราใน
สั่งมา
บุษราทำมา
เอาไว้
ใส่น้ำแข็งจะได้กินง่ายโอเค หนึ่งนับช่วยกันทุกคน
หนึ่
หนึ่ง
ง
สองสาม
เอาจีบเอาไม่ได้ไปกินแบบนั้น
เลิศ กินตอนเช้ายิ่งดีแม่กินตอนเช้ายิ่งดีเลิศ
กินกูต้าเข้าไปก่อนนะคะ
แม่สั่งแล้วนะลี
คูต้านะคะรีบสั่งกดนะคะฝากแล้วทุกคนที่กิน สามารถเป็นโรคเบาหวาน
อุ๊ย น้องให้ลุงหม่ำบอกว่าให้น้องหลินเอาอีกแก้ว
พอแล้วหนูกินโคต้าก่อน
เอาเย่ อ๋อกินกูต้าก่อนนะ
โคต้า
เอากูต้าให้เป็น ให้เป็นกล่องหนึ่ง แล้วเป็นอ่านให้
เอาน้ำมาหน่อยกิน
เป็นไงบ้างรสชาติเป็นยังไงบ้าง
จะมากินเลย
ไม่เมื่อกี้มัทฉะเป็นยังไงบ้าง
มันอร่อยมันจะกลมกล่อม
กลมกล่อม
กลมกล่อมแม่ไม่ต้องเอาน้ำมา
กินง่ายไหมกินง่าย
กินง่ายไหม
กินได้ค่ะทานได้
เออ
คือมันยังไงทุกคนกินมาว่าเพราะว่ามันเป็นหอมๆมากเพราะเป็นว่าหนึ่งซองกินซองเดียวอิ่มอิ่มก็จบ
อืม อืม ใช่จริงๆนะมันช่วยให้ตื่นตัวเหมาะกับการดื่มตอนเช้าโจล้างแก้วให้เราก่อนเหมาะกับการดื่มตอนเช้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ลิน
เกี่ยวไหม
ไม่อยากให้ลินกินอีกนะเดี๋ยวลินจะนอนไม่หลับหัวใจมันก็จะกระสับกระส่าย
ค่ะ โอ้ยบะหมี่ดอกนะคะ
เจ
นี่ค่ะแม่ คอลลาเจนโคต้ากินได้นะคะ
แอสตาแซนทีนพูดดี
แอตตาเซนดินนะคะ
ไม่ใช่แอสตาเชียงยืน
อ๋อ
แอสตาแซนทีน
เซนทิน
เออหนึ่งสองสามแอสตา
นะคะ
แอสตาอะไร
แอตตาคาริน
แอสตาแซนทีนพูดสิ
มันส่งไม่ได้กินน้ำ
อันนี้หนึ่งกล่องบรรจุ30แคปซูลนะแม่นะ
มันเป็นอันนี้
วิธีรับประทานคือทานวันละ1แคปซูลต่อวันจริงๆนะแอสตาแนะนำให้ทานตอนเช้าพร้อมอาหารมื้อแรกนะแม่
ได้
แอสตาราคาดีมากประโยชน์ของแอสตาเลยมันจะมาจากสาหร่ายสีแดงเพราะว่าสาหร่ายสีแดงที่ มันโดนแดดจัดๆนะมันจะเกิดฟัง
กินได้ไหมอ่ะ
ก่อนสาหร่ายสีแดงสาหร่ายนะมันไม่ใช่สีแดงหรอก มันจะโดนแดดจัดๆแล้วมันจะเกิดความเครียดเพราะฉะนั้นมันจะผลิตสารสีแดงออกมาเพื่อรักษาคุณรักษาสภาพของมันไว้ เพราะฉะนั้นในแอสตามีสารแบบชะลอยริ้วรอยแล้วก็ ความแก่
อ่ะ
อันนี้เป็นสูตรบอกกูต้าด้วย
มานะคะ
บอกหูว่าสูเพื่อนคิดว่ามันจะเป็นซองประชงกันเลย
มันมีซอง
<laughs> ไม่หนูคิดว่ามันจะเป็นซองแบบให้ชงใส่น้ำใช่ไหมล่ะ
ไม่มี ไม่ได้กินเลยค่ะจะดู
อืม
เม็ดเดียวนะคะก่อนนอนก็คือก่อนนอนเม็ดเดียวนะคะ
เออ ตอนตื่น ตอนเช้า
ก็เหมือนน้องฟามิงโก้
นี่เลยค่ะ ดีมาก กินเลยค่ะแม่ก่อนตื่นนะคะ
อืม
ก่อนเช้า อาบน้ำ กินแบบว่าทาล้างกับมูจูด้วยแล้วก็กินได้นะคะว่าไม่เสียบอะไรบ้างก็ถูออกถูออกนะคะ
อืม อืมอันนี้เป็นเม็ดอะไรนะเม็ดอะไร
สามารถ เป็นมิตร
คือว่าเขาทำ
ไม่ทราบ
เม็ดยาเม็ดอะไร ฮะ
แต่ นิดนึง ก็คือกินได้ทานได้อร่อยมากนะคะเพราะว่าหนึ่งเม็ดนะคะกินเม็ดเดียวแต่ว่ากินได้อร่อย
อืม อืม อืม
เขาทำให้เม็ดมันน่า
ไปมานะ
ไปไหน
ทานเนาะ
ไปวันเกิดเพื่อนกัน
โอเคได้ไปเลย นะคะทุกคนนะคะ99 บาทเหลือ100 เดียววันนี้นะคะเพราะว่ากินได้
อืม
ปูต้านะคะ กินได้แล้วก็ไม่มีซองให้ก็คือกินได้เพราะว่ากินกับน้ำได้
ใช่
ใช่จริงไหมคะ
อืม อ่ะเก็บแก้วหน่อยเก็บแก้วน้ำหน่อยพีท น้องพีทเก็บแก้วน้ำหน่อย
กินแล้ว กินแล้วนะคะทุกคนกินแล้วนะคะจะมี
เก็บแก้วน้ำเนี่ยเก็บแก้วน้ำเนี่ย
เจ็บไหม
มัทฉะถูกมากใช่15 ซอง199ถูกมากแม่ถูกมากๆกดเลยกดได้เลยแม่ช่วยลูกสาวหน่อยเออ
นี่เลยค่ะแม่โอ้โห พอเสร็จแล้วก็ไปกินต้มกันเนาะ
เขาจะได้มีลูกสาวจะได้มีงาน
ทุกคนฝากคนไหนก็ซื้อนะคะสามารถหนูจะอ่านเม็ดให้ก็
อืม
มีเรื่องผิวขาวจะเป็นพิษ
แล้วก็ต่อไปจะมีเซรั่มมาให้พี่พีทเอาขึ้นโต๊ะให้เร็ว เอามัทฉะออกเอามัทฉะตั้งเอาเซรั่มขึ้นโต๊ะ
เดี๋ยวแล้ว เซรั่มนะคะแม่ต่อไปนะคะเป็นเซรั่มนะคะ
อืม เอาคือว่าปิดประตูเพื่อน
เป็นเซรั่มนะคะอีกหนึ่งกล่องนะคะ
แล้วไปบ้านลุงหมักมีเจอใครบ้าง
ก็เจอทุกคนเลย
มีใครบ้างล่ะ
มี
ใครบ้าง
ลูกค้ามีพี่
อืม มัทฉะเป็นมัทฉะ ชงดื่มครับแม่ มาเซรั่มนูริสจะมีสี่สูตรนะน้องหลินเซรั่มนูริสจะมีสี่สูตรเดี๋ยวพิมพ์ปักตะกร้าก่อน
มา เริ่มเลย โอ้โห เสร็จแล้วก็เราไปกินไหนพี่เบน
เออค่อยว่ากัน
หิวแล้ว
จ้าแป๊บหนึ่ง
ให้พี่เบนพาไปกิน
โอเค
เย่
เซรั่มนูริสจะมี4สูตรนะแม่แม่
มีอะไรบ้าง
สูตรแรกจะเป็นสูตรนูริส Ceramide Light Milk Serum
ว้าว
สรรพคุณก็คือสร้างเกราะป้องกันผิวกักเก็บความชุ่มชื้นเติมน้ำให้ผิวลดผื่น
โอ้โห
ผิวเรียบเนียนลดการระคายเคืองแล้วก็บรรเทาอาการแดงและอักเสบ
ปัด มา
เซรามายเขาจะทำให้ผิวแข็งแรง
อ้อ
เสริม skin barrier เข้าใจไหมหน้าเราจะได้แข็งแรงจะได้แบบว่าปัญหาผิวนะจะได้เกิดยากขึ้น
โอ้โหเก่งมาก
นี่ขยับตัวมาตรงกลางอีกโอเค แล้วก็มีนูริสมูราสกิ Acne Serum อันนี้เหมาะสำหรับคนเป็นสิว
โอ้โห
เหมาะสำหรับคนเป็นสิวลดอาการแพ้คันระคายเคือง มีสารสกัดจากมะเขือเทศช่วยลดอาการแพ้ระคายเคืองสารสกัดจากหอมแดงช่วยรักษาแผลเป็นช่วยสมานแผลและลดโอกาสการเกิดแผลเป็น
มาเราจะแกะให้ดู
แล้วก็ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียต้นเหตุของการเกิดสิวด้วยมีอะโลเวราช่วยปรับอารมณ์ผิวให้ความชุ่มชื้น
อ๋อ
สูตรที่3เป็นนูริส Black Ginseng Retinol Serum
ไปไหน
อันนี้ให้หน้ากระจ่างใสลดเม็ดสี แล้วก็มีวิตามิน B3 สารสกัดจากไข่มดดำช่วยสกัดสารพิษ ช่วยผิวกระจ่างใส มีสารสกัดจากชะเอมเทศลดอาการแพ้ระคายเคืองบรรเทาอาการแดงและอักเสบของผิว แล้วก็มีเรตินอลด้วยช่วยผลัดเซลล์ผิวกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนลดเลือนริ้วรอยสิว
นี่แม่
แล้วรีวิวใน ไปดูรีวิวก็ได้นะแบบคนชมเยอะมาก
ใช่เป็นอ่านดูรีวิวก็ได้แม่แม่
มา
แต่เป็นแนะนำตัวนี้
มีอะไร
เรตินอล
โอ้โห มาปรึกษาคนไหนคะคนสามารถถ้ายังไม่กดนะคะสามารถซื้อ แล้วก็บำรุงใส่หน้านะคะการที่อาจเป็นแสบมันคันแล้วก็เกามันแสบมากนะคะค่ะถ้ามีคนรีวิวมาให้มาหมดเลยทุกคนสินค้าเข้ามานะคะเป็นว่าตัวไหนสิ่งที่ดีว่าเป็นแบบว่าหนึ่ง มันได้ 5 กล่องเลยอ่ะทุกค้
โอ
นโทษนะ
สูตรนี้ครับสูตรที่เป็นปักตะกร้านะครับมีเรตินอลนะสูตรที่เป็นปักตะกร้ามีเรตินอล
ทุกคนสินค้าตัวนี้นะคะจะมีแค่หนึ่งแถมหนึ่งนะคะราคาก็เหลือแค่เหลือ999 บาทเหลือแค่เพียงเดียวเท่านั้นนะคะราคาแพงมากนะคะ
อืม อืม
ยังไม่แพงนะคะถ้าลูกค้ารับไป3 อันจะเหลือแค่ลดราคา99 บาทเท่านั้นเป็นเลยจ้า
อืม
กดเลยนะ ถ้าหนึ่งขวดได้ใช้ทุกวันตลอดนะคะกินที่บนหน้าของเราจะมีว่าการทาแล้วชุ่มชื่นหน้าก็สวยแต่ว่าเกิดรอยเป็นแผลแล้วก็เกาว่า
อืม
ไซส์ก็คือประมาณไซส์
ใช่ทุกคนสามารถเลือกสูตรเหมาะที่เหมาะกับตัวเองได้เลย
ไปไซส์อีก นี่เลยค่ะแม่ถ้าคนไหนไซส์จริงๆก็คือสามารถ1กล่อง3กล่องแถม1โปร1นะคะราคาเหลือแค่199 บาทเหลือแค่100เดียวเท่านั้นนะคะกดเลยนะคะจิ้มใจจดให้หนูด้วยนะคะหนูมีงานอีกนะคะช่วยกันหน่อยนะแบรนด์ของพี่อะไร
พี่เอ็ม
พี่เอ็มนะคะ
ลุงหม่ำอะไร
ตัวจริงพี่เอ็มหน้าใสมาก
ลุงมั่ม ไม่
ใช่ตัวจริงพี่เอ็มหน้าใสมากหน้าเด็กมาก
อีหลี
น่าเด็กมากจริง
ทั้งขาวทั้งตึง
อืม
ๆนี่เลยค่ะแม่ไซส์ตัวนี้นะคะจะได้
อ่ามัทฉะมัทฉะ
โอเคแบบ ยุบใส่
ขึ้นแล้ว ขึ้นตะกร้าแล้ว
เอาอีกก่อน
ฉันขึ้นตะกร้ามัทฉะแล้ว
โอ้ย มาสะได้1ซองนะคะถ้าหนึ่งซองเหลือแค่ตกราคา99 บาทเท่านั้นนะคะราคาต้องเอานะคะถ้าว่าราคากติราคา
อืม อีป๊อปมันจะขโมยกูต้าไปกิน
ไม่ให้
เออดีแม่ แอตตาแซนทีนเจอฉัน
ในของหนู เอานี้ของหนูหนูกิน เพราะว่าหนูตื่นมาขาวๆ
ขอบคุณนะครับแม่นีน่าแม่นีน่ากดแล้วขอบคุณมากครับ
ใครอ่ะ
แม่ช่วยน้องหลินหน่อยละ99เออ
ขอบคุณแล้วเด้อ
จะได้คนละออเดอร์หน่อยเร็วๆน้องหลินจะได้มีงาน
อ่ะมา
จะได้ไม่ต้องอยู่กับพ่อแล้ว
ถ้าเราซื้อก่อนตาเราซื้อ1แถม1ราคา99 บาทเหลือแค่เพียงเดียวเท่านั้นนะคะ
ได้ 15 ซองนะแม่199ได้15 ซองเลิศเลิศ
สุก นี่ค่ะกินได้สบายนะคะจะเป็นช่วยคือ กินได้ แล้วก็ส่วนกับน้ำได้คือทานน้ำเย็นได้ก็
กูต้าช่วยเรื่องอะไรบ้างกูต้าช่วยเรื่องอะไรบ้างหลินพูดดี
กูต้าใช่ไหมเป็นผิวดีนะคะแปลว่าผิวที่ดีมาก
อืม แม่มันจะเป็นหลักๆเลยก็จะเป็น astaxanthin คือผสมกูต้าเสริมเข้าไปหลักๆเลยชื่อช่วยต้านแก่ชะลอวัยลดริ้วรอยต่อต้านอนุมูลอิสระบำรุงสมองสายตาแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วยจะทำถ้าเกิดกิน astaxanthin เนี่ยจะทำให้ผิวลื่น
ว้าว
ผิวลื่นอิ่มฟู
หน้าเด็กด้วย
ใช่แล้วก็อันนี้เขามีกูต้าเสริมเข้าไปด้วยจะทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น
บ้าแล้ว
เจอเจอเจอ
เหมือนกันที่หนูกินแล้วแต่ว่าเพราะว่าหนูตื่นมาก็คือ
กลูต้ารับประทานวันละหนึ่งแคปซูลครับเบสแนะนำเป็นตอนเช้าพร้อมอาหารเช้ายิ่งดี
เฮ้ย วายตอนเช้า
ใช่
หนูตื่นออกมาแล้วก็มากินเลยค่ะกินเม็ดเดียวกินเม็ดเดียว
ต้านแก่ได้ด้วย เม็ดอะไร
กูต้าไม่ใช่ กูต้าเหมือนกันนะคะแม่
เม็ดอะไร
กูต้าจริงๆก็คือว่าหนูก็เคยกินผิวดีมากแต่ว่า
ก็ไม่เป็นไรร้อยกินเบิร์ดแพ็ค
จับ
3แผงนะคะราคา99 บาทจะลดให้ราคานี้ไปเลยนะคะ
ราคาดีมากปกติต้าแซมพีแพงนะ
อันนี้จะกินเม็ดเดียวนะคะ ต้องกินเม็ดเดียวกินเม็ดเดียวเพราะว่ามัน ผิวดีมากก็คือตื่นมาอุ้ยผิวสวยมากแต่ว่ากินตัวนี้เลยนะคะส่วนกดนะคะที่กูต้าแบบว่าได้ไป3ซองนะคะกูต้า1ซองไม่มีซองนะคะมีแคปซูลนะคะ
ผิวจะอมชมพูด้วย
ไปดีเซล
ได้ไปเลยนะคะมัสซ่า1แถม1ราคา99 บาท100 เดียวค่ะ จะให้พี่กิ๊กตบมือให้หน่อย
เย
ได้ไหม่คะช่วยกันกับให้ลูกค้าสินค้าเข้ามาแล้วก็ เพิ่มเติมมีสินค้ามาบอกว่าหลักหนึ่งนะคะเป็น มาซาผิวดีมากนะคะกินได้ กินน้ำเย็นได้น้ำร้อนได้นะคะก็ดี
หนูนะอ้วงขอบคุณครับขอบคุณพี่เล็กน้อยครับ
โอ้โห ก็ที่ราคา99 บาทให้ พี่กิ๊กตบมือให้หนู
เย
วันน้ี้ ช่วยกันแล้วก็หาเงินแล้วหาบ้านซื้อบ้านแล้วก็จ่ายค่าบ้านด้วยวันนี้นะคะแม่แม่อุดหนุนซื้อให้หน่อยได้ไหม1แถม1โบซานนะคะ1แถม
ใช่ กรณาปัวหยองขอบคุณพี่เฟรมครับ
1 โอ้โห วันนี้แถมหนึ่งราคาหนึ่งนะคะราคา99 บาทเหลือแค่299กดหน่อย นะคะกินมาเม็ดหนึ่งนะคะกินเม็ดหนึ่ง มือดันแล้วก็กินได้อะกิน
ขอคนละออเดอร์เนาะ
ฮะ
มีคนดูภาษี
โอนได้ค่ะแปลว่าถ้าคนไหนสามารถทานกับน้ำคือกินแบบว่า1เม็ด เม็ดเดียวก็คือกินได้ถ้าดันก็คือดันนะคะดันแล้วว่ากินทำแบบนี้แล้วก็กินน้ำตามแต่ว่า มันสวยผิวดีแล้วก็มีอ่อนกาย ใช่เบนก็จะเบนกินใช่ไหม คะ พี่เบนกินอยู่นะคะเม็ด กินเม็ดเดียวนะคะหนูอยากกินด้วยอยากจะว่าอยากผอมดูว่าจะกินแค่ไหนนะคะราคา9มี2หลักนะคะราคา99 บาทเหลือแค่79 บาท เท่านั้นกดเลยค่ะ หนึ่งซองได้ไหมคะนี่นะคะโปรซาเป็นแบบนี้นะคะแปลว่ากินได้ซองได้น้ำร้อนได้นะคะกินน้ำเย็นได้นะคะอ่านได้ทุกต้องอ่ะแม่พี่เบน
อืม
ครับคัดก็ไม่หนูหน่อยหนูจะอ่านเม็ดเอง แม่คะ นี่เลยค่ะกำลังจะบอกสินค้าให้มานะคะอันนี้หนึ่งแถมหนึ่งนะคะหลักหนึ่งนะคะ199 บาทเหลือ99ส่งฟรีค่ะ เซรั่มไหมคะ นี่เลยให้ดู นี่ ก่อนนะคะก่อนที่ไปไหน
กูต้าต่อกล่องได้30 เม็ดครับ30แคปซูลนะครับต่อกล่อง
เฮ้ย
ทานได้1 เดือนเลย 199 บาท
พี่เบน หอมจัง
มัทฉะก็ทานได้ครึ่งเดือนเลย
หอมจังพี่เบน
เลิศ
หนูขอนะ
ได้
พี่เบนจะไปใส่ ทุกคนมาบอกนะคะเราคอมเมนต์มาแล้วก็ทักหาหนูนะคะทักหาหนูแล้วก็ทักหาเอมด้วยนะคะเอมก็คือเจ้าของแบรนด์เองนะคะ สินค้าแนะนำตัวนี้จะเป็นคือเซรั่มคู่กันกับมาซาแล้วก็
แม่สั่งแล้วจ้าขอบคุณสวยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
บูต้าด้วยนะคะ
เชิญรับผมทางได้ครับ แม่หลินแม่หนังสือเล่มใหม่ชื่อแม่อะไรนะ
จำไม่ได้
แม่หนังสือเล่มใหม่ชื่อว่าแม่หนุ้ยหรือเปล่า
แม่หนุ้ยก็ได้ แม่น้อยส่งระเบียนมาให้พี่เบนหน่อย
แม่น้อยแม่น้อยพูดผิดลืม
แม่น้อย แม่น้อยค่ะ แม่น้อยโอนมาให้เบนหน่อยจะไปกินต้ง นะ ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อย ได้นะคะแปลว่าผิวดีมากนะคะ สายตัวนี้จะเป็นราคา99 บาทหลักหนึ่งนะคะตบมือให้หน่อย วันนี้มาช่วยกันกับน้องเบนแล้วก็น้องหลินมารับใจให้
อืม
FC นะคะ มาที่ไรเลย เจอกัน bye bye ปะ
เจอกันอีกพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
อืม
เดี๋ยวหนูจะขึ้นไลฟ์ใหม่5 ทุ่ม ปะ
หิวแล้วเหรอ
หิวแล้วปะ ปะไปแล้วหิว
อ้อนอ้อนก่อน
โอ้ยแม่โอนมาเลย
ไม่อ้อนอ้อนพี่เบนอ้อนพี่เบน
ไม่แม่จ่ายให้หน่อยร้อนอยู่
อ้อนพี่เบนก่อนเลย อ้อนพี่เบนเร็วๆขอบคุณพี่เดียนะครับ
ป้าพี่เบนป้าป้าป้าพี่เบนนะหิวแล้ว
โอเคโอเคโอเค